นางเมขลา ตอนที่ 2 ตอนจบ หลังจากนางเมขลาหนีมา แล้วพระอิศวรทราบเรื่อง จึงสั่งให้เหล่าเทพออกตามหานางเมขลากับแก้วมณีวิเศษ หากผู้ใดนำนางเมขลากับแก้วมณีวิเศษกลับมาได้ ก็จะมอบวิมานให้ พร้อมกับยกนางเมขลาให้เป็นชายา เมื่อราหูได้ยินดังนั้น ก็อาสาที่จะออกตามหานางเมขลา ราหูเหาะตามหานางเมขลาไปทั่วท้องฟ้า จนบังเอิญไปพบกับเพื่อนรักอย่างรามสูร จึงเล่าเรื่องให้รามสูรฟัง รามสูรดีใจมาก เพราะปรารถนาจะได้นางเมขลามาครอบครองอยู่แล้ว จึงรีบออกตามหานางเมขลา แต่ก็พบเพียงสายฟ้าประกายวิบวับที่เกิดจากนางเมขลา ที่นางโยนแก้วมณีวิเศษเล่น จึงร้องตะโกนบอกไปว่า ถ้านางเมขลายอมกลับไปกับตน ตนจะทูลขออภัยโทษจากพระอิศวร และจะรับนางไปเป็นชายา นางเมขลาได้ยินดังนั้นก็หัวเราะ พร้อมพูดว่า เมื่ออดีตชาติ รามสูรก็เป็นแค่ชาวป่าธรรมดา ที่มีอาชีพตัดไม้ ถากหญ้าไปวันๆ ถึงแม้ชาตินี้จะเกิดมาเป็นรามสูรพร้อมขวานวิเศษ แต่ก็มีไว้แค่ฟันฟืนเท่านั้น และนางก็ไม่ปรารถนาที่จะเอามาเป็นคู่ครอง จึงทำให้รามสูรโกรธมาก และตัดสินใจจะฆ่านางเมขลา จึงขว้างขวานออกไปสุดแรงหวังฆ่านาง แต่ถึงจะขว้างไปกี่ครั้ง ก็ไม่โดนนางเมขลา นับจากวันนั้นมา รามสูรก็เหาะตามนางไปทั่วท้องฟ้า และทุกครั้งที่นางเมขลาโยนแก้วมณีหลอกล่อรามสูร ก็จะเกิดสายฟ้าประกายวิบวับ รามสูรก็จะขว้างขวานไปที่สายฟ้านั้น จนทำให้เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว จนเป็นเรื่องเล่าหรือนิยายพื้นบ้าน เรื่องฟ้าแลบฟ้าร้องนับตั้งแต่นั้นมา